จ้าป้าหลานชวนชิมจ้ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วป้าน้อยวันนี้มาหาแม่ตะเคียนอีกแล้วมาหาขอโชคขอลาภเนาะ
ไป
ไป ขอโชคขอลาภกัน
ไป
ป้าน้อยก็ขาดหายไปหลายเดือนเลยไม่ได้ทำคลิปเลยกลับมาก็ไม่สบายอีก มาถึงเมืองไทยได้จะครึ่งเดือนแล้วนะแต่ไม่สบายก็เลยไม่
แย่แย่แย่
ได้ออกคลิปเลย ไปขอโชคขอลาภกัน
ไป นะครับวันนี้ก็อยู่วัดศรีอุทุมพรนะครับอยู่กับแม่ตะเคียนนะครับผม ก็ปีนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ท่านจะให้พรและให้เลขเด็ดอะไรเรานะครับไป ครับก็ทำการเอาเงินหยอดตู้ก่อนนะครับ แล้วก็จะหยิบดอกไม้ธูปเทียน แม่หนูก็บ้าเนาะ มือไม่มีที่ถือจะหยิบใส่คอซะแล้ว <laughs> นะครับ ไปสักการะแม่ตะเคียนนะครับ
ถอดไงก็ฟาน
อย่างอ่ะ
ถอดไม่ได้
เดี๋ยวเลยเอาไป มา เดี๋ยวเราก็จะสักการะแม่ตะเคียนก่อนนะครับผม ก็ทำการจุดธูปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลขจะเด็ดไม่เด็ดงวดนี้นะครับผม แต่ผมก็มาสักการะบ่อยนะครับ ก็เข้าบ่อยนะครับ ถ้าคนติดตามผมนะครับก็จะเห็น ว่าเข้าบ่อยมากแทบทุกงวดนะครับเลขเข้าแทบทุกงวดลองดูกันมาลองดูกันครับ ให้โชคให้ลาภทุกคนครับผม แบ่งปันกันรวยเนาะ เราจุดธูปนะครับจุดธูปเสร็จแล้วก็ เจ้าแม่ศรีมณีทองนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุแม่ศรีมณีทอง ถ้าลูกมีบุญงวดนี้ ขอสามตัวตรงๆนะ ลูกจะซื้อชุดมาถวายทุกองค์เลย ที่อยู่ณตรงนี้ กุมารด้วย เดี๋ยวจะซื้อรถซื้อแป้งให้สวยๆ ขอสามตัวตรงๆนะแม่นะ สาธุ ตรงไหนมาเทมา นั่นแหละ ครับแล้วก็นำธูปมาปัก เขาก็จะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าเขาทำ ศาลานะครับข้างหลังนะครับจะเป็นศาลาโบสถ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวป้าน้อยจะล้วงไข่นะครับ
ไข่งวดนี้ขอ แม่สามตัวตรงๆเลย นะ แม่จ๋าขอสามตัวตรงๆเลยนะ ขออนุญาตนะแม่นะ
สี่นะครับเลขสี่นะครับ สี่มานะครับผม
อะไร
ไหนไม่ได้ว่า47นะครับ47นะครับ โอเค อีกตัวหนึ่ง สามตัวก็สองตัว
ล้วงไข่อีกแล้ว สามตัวตรงๆสามตัวตรงๆงวดนี้
วันนี้ได้รวยกันทั่วหน้าครับผม
โอ้
471นะครับ สามตัวนะครับเอาใส่ลงไปคนใหม่อีกทีเขย่าใหม่
71นะจ๊ะ
เขย่าใหม่ขอสองตัวจ้า
อุ้ย
0เอาแล้วครับ2ตัวสุมี0อีกแล้วเหรอ
ศูนย์อะไรเนี่ย
07
07
07นะครับ2ตัวมาดูกันยายน้อยจะหยิบแม่นในหรือเปล่านะครับงวดนี้
ลุ้นกันลุ้นกันนะจ๊ะ
ลุ้นกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับ เลขทำนายนะครับ ปลากับเต่า ปลากับเต่า นก เต่ากับปลานกตัวขึ้นบน โอ่งกับช้าง2ตัวลงล่าง
อะไร2 5 2
ถอดรหัสให้มีโชคนะครับ อันนี้ก็ถ้าทุกคนเห็นจะเห็นเป็นเลขอะไรครับผม เห็นเหมือนกันไหม นี่ผมเห็นน่าจะเป็น
74
592อะไรหรือเปล่านะอันนี้นะครับ แต่นี่จะเป็น8 847 148ได้อยู่นะครับก็ตีเอานะครับ สำหรับงวดนี้นะครับแล้วมาไล่ดูงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าบ่อยนะครับเข้าแทบทุกงวดนะครับผม แม่ตะเคียนให้โชคนะครับ ลมก็แรงนะครับผม ลมแรงวันนี้ลมดีนะครับ แม่รู้ว่าเรามาหานะครับผม
หนึ่งแล้วก็ ส่วน
8ปะเนี่ย8แล้วบอ น่ะ โอ้ตีเลขอะไร เห็นไหมเนี่ย
<laughs>
สำหรับต้นตะเคียนก็ต้นใหญ่นะครับ ต้นเดิมนะครับที่เราเคยมาเห็นกันณ ปัจจุบันนะครับ
อันนี้อะไรวะเนี่ย 00เหรอ
เลขอะไร
เนาะมัน เหมือนกับ00แล้วว่ะ
ใช่เปล่าดูให้ดีนะ
เบอร์อะไร เรียกอะไร00หรือ110เบอร์อะไร
07เปล่า ตรงกับที่หยิบเปล่า
เขตวัดมี
01เนาะ
110หรืออะไร
ต้นใหญ่นะครับผม แม่ใหญ่มากสวยมากครับผมผมยาวมาก ว่างก็มาสักการะได้นะครับผมวัดศรีอุทุมพรนะครับ ที่ ถ้าเป็นพวกเราเรียกก็วัดหลวงพ่อจ้อยนะครับผม เห็นบ้างไหมครับทุกคน ใครเห็นก็คอมเมนต์มาบ้างนะครับผม ใครเห็นเลขอะไร แล้วแต่แม่จะให้โชคนะครับ ถ้าเรามีบุญเราก็ได้โชคนะครับผม ถ้าไม่มีบุญก็ไม่เห็นจ้า
ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่0 0 1 1 0
นี่ก็จะเป็นช่วงผมของแม่นะครับผมแม่ตะเคียนนะครับ ใครที่เห็นเลขหรือว่า มีเลขลอยเข้าตานะครับผมก็ คอมเมนต์แนะนำกันบ้างนะครับผม เราจะได้รวยๆเหมือนกันนะครับ ผมก็ ยังไม่เห็นเลขนะครับเห็นเลข8เลขเดียวเอง ใครเห็นก็เม้นมาได้นะครับเม้นมาคุยกันได้ครับผม ว่า ป้าจังใส นี่นะครับนี่เป็นช่วงโคนนะครับช่วงผมเลย
แจ้งช่องเห็นชัดเจนเลยนี่
ไหน
นี่27นี่ นี่ นี่ เห็นชัดเลยนี่
27เหรอ
นี่ไง27นี่ไง เห็นชัดเจนเลยนะ เห็นไหม เนี่ยดูที่ไหนดูชัดๆเนี่ยดูชัดๆเนี่ยยิ่งดูยิ่งแจ้งเนี่ย เห็นไหม
เอาและเอาและ
เนี่ย
ตาดีได้นะครับ27นะครับ
27
ทุกคนเห็นเป็นอะไรครับผม คอมเมนต์มาได้นะครับ เอาละ ตอนนี้เราได้รัฐบาลกันแน่ครับผม
ตัวนี้ก็อะไรเนี่ยตัวนี้ก็ นี่เห็นไหมเนี่ยเหมือนเป็น57หรืออะไรเนี่ยเนี่ย27เนี่ย27นี่แจ้งจ้งเลยนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยขอโทษแม่นะขอโทษมาไทยขอโทษ
ไม่เป็นไร นี่ทำไมเราไม่เห็นว่า27
เห็นไหม แจ่มแจ๋เลยนะ อันนั้น5เหมือนกับ 5 7 2 7นั่นน่ะ
5 ไหนอ่ะ
ถึง27อะชัดสีเลยน่ะ
ไหนอ่ะ
อ้าวไปไหนล่ะ เดี๋ยว เอาเห็นชัดเจนแล้วกู27
เอาแล้วไง เอาแล้วครับโอเค เดี๋ยวเราจะไป ต่อกันที่แผงหวยนะครับ สำหรับเลขเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไป
เอาดังนะแม่นะดูขอสักงวดเลยนะ
สาธุสาธุ
จ๋าวันนี้เจ๊เจ๋งนะแม่นะลูกจะไปเลือกลอตเตอรี่แล้วแม่ให้ลูกถูกรางวัลกับลูกเด้อ
สาธุ ขอเด็ดๆนะแม่นะ โอเคครับเดี๋ยวจบกันตรงนี้ไปต่อกันที่แผงหวยนะครับ ว่าเราจะจับเลขที่เราเห็นนะครับผมไป
200เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับเลขที่เราเสี่ยงทายนะครับผม
01อ่ะ10 เอออันหนึ่ง
อันนี้หนูคือ 10
ตอนนี้ก็อยู่กันที่แผงหวยนะครับผม
ไม่จ้ะมันจะมี027แล้วก็127
อ๋อ อะไรจ๊ะ
อันนี้200อันนี้100จ้ะ
3
โอเคครับผม
อ่ะวาง
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีจ้ารวยๆเฮงๆนะครับ